นี่คือ TikTok นะครับเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็มีการโพสต์ว่ามันเป็นโจรอ่าอย่าปิดการมองเห็นเลยนะครับโดยก็มีภาพลิงนะครับที่เขาสามมุกนะครับที่เดินหาอาหารจากนักท่องเที่ยวรอบถนนเขาสามมุกเลยที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีก็จะเห็นลิงตัวหนึ่งนะครับนั่งจ้องมองอยู่ในรถนะครับที่นักท่องเที่ยวก็ได้มีการเปิดประตูลงไปนะครับลิงตัวดังกล่าวก็มีการกระโดดเข้าไปแล้วก็ฉกเอาถุงผลไม้สองถุงเอามากินโดยที่มีคนถ่ายคลิปเขาก็บอกว่านี่เป็นจอมขโมยเกเรหรือเปล่าอ่านะครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าวพบว่าบริเวณนี้เขาก็จะเป็นบริเวณที่นั่งรับลมอากาศดีนะครับบรรยากาศที่เทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้มีการจัดไว้อย่างสวยงามให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เดินทางมาพักผ่อนหย่อนคลายกันซึ่งตลอดทั้งวันก็มีมาประปรายกันบ้างนะครับเนื่องจากเป็นช่วงกลางวันด้วยส่วนตอนเย็นแล้วก็ช่วงเช้าก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวชลบุรีเดินทางมาพักผ่อนกันเป็นจำนวนมากโดยก็จะมีลิงนะครับอยู่รอบเขาสามมุกเลยนะครับก็เดินไปเดินมาเลยนะผู้ชมที่เห็นอยู่แล้วก็จะมีผู้ที่มาให้อาหารก็มีนะครับจากการสอบถามนะครับทางด้านของนายวิชยุทธนะครับศิลปาจารย์อายุ
โอ้โฮ อ่า อืม ค่ะ
ยี่สิบเก้า ปีพ่อค้าที่ขายอาหารลิงนะครับก็เปิดเผยว่าช่วงนี้นะครับลิงอาจจะหิวหน่อยแล้วเพราะเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยน้อยอาจจะทำให้ลิงเนี่ยหิวมากขึ้นและอาจจะมาแย่งอาหารในมือของท่านที่ถือไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่นั่งในรถหรือนอกรถพอลิงเห็นครับก็จะหิวแล้วก็อาจจะทำให้เข้ามาแย่งอาหารของเราฉะนั้นครับก็มีการเตือนว่าอย่าได้แย่งกลับคืนเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
อืม อ่า โดนกัดแน่
อ่าแน่ๆเลยเพราะว่าอาการหิวของลิงเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
ๆมันอาจจะโมโหหิวอยู่
ใช่โมโหหิวนะครับแล้วก็จู่โจมแล้วก็อาจจะกัดทันทีเลยฉะนั้นแล้วนะครับก็ให้เขากินไปนะครับหรือว่าให้เขากินอิ่มๆแล้วเขาก็จะไม่มากวนใจเรานะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานนะครับโดยที่ผ่านมานะครับก็มีลิงนะครับเคยกระชากสร้อยคอทองคำมาแล้วนะอ่าแล้วก็รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมก็โดนกระชากมาแล้วด้วยครับ
ใช่ ของดิฉันโดนอะไรรู้ไหม
ครับอะไรครับ
ป้ายทะเบียนรถ